พระเจ้าทรงห่วงใยเราเสมอเอเมนไหมครับ
因為神好關心我哋，
เพราะพระเจ้าเป็นพ่อของเรา
因為神係我哋阿爸。
ไม่มีพ่อคนไหนที่เห็นลูกตัวเองมีแต่ปัญหาเกิดขึ้นแล้วแก้ไขไม่ได้
冇邊一位阿爸爸咧見到自己個仔女有問題咧，唔想入去幫幫佢。
ด้วยนี้ในทุกปัญหาของชีวิตพระเจ้าอยู่ด้วยเสมอ
所以我哋發生無論咩問題都好，神都會同我哋一齊。
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
無論嗰度係大件事或者細件事。
ผมเคยแบ่งปันแม้แต่ผมแปรงฟันผมยังอธิษฐานกับพระเจ้า
當我自己喺屋企，我刷牙我都要去祈禱。
ผมจัดทรงผมผมยังอธิษฐานกับพระเจ้า
我梳頭我都會去祈禱。
ผมล้างหน้าผมก็อธิษฐานกับพระเจ้า
我自己洗面我都會去祈禱。
ทุกครั้งที่ควักน้ำล้างหน้าตัวเอง
每一次我洗面啦，
ขอการเจิมใบหน้าลูกด้วย
我求神係即係點我，即係叫咩？點醒我係。
เพราะเรามีสิทธิ์ทูลขอกับพระเจ้าในเรื่องสุขภาพ
所以我哋咧我哋可以去祈禱求神。
ด้วยนี้อยากให้น้องเข้าใจในบทบาทระหว่างเรากับพระเจ้า
所以想大家識咗自己個嗰個自己同神嗰個角色。
พระเจ้าเรียกเรามาเพื่อให้พร
神呼召我哋想，因為想祝福我哋。
ด้วยนี้ไม่ว่าสถานการณ์ในโลกจะเป็นยังไงก็ตาม
無論世界點樣變，發生咩事都好，
เราอาจจะถูกทอดทิ้ง
或者我哋俾人拋棄，
ถูกเข้าใจผิด
俾人誤會咗，
แต่พระเจ้าเข้าใจเราเสมอ
但係神都會明白我哋。
สำคัญที่พระเจ้า
最緊要就係神。
ทีนี้พระคัมภีร์เลยเตือน
聖經都會提醒我哋，
เข้าลี้ภัยในพระเจ้า
我哋喺神嘅裏邊避難所，
ก็ดีกว่าเชื่อวางใจในมนุษย์
可以靠人，仲可以即係好過去靠人。
เดี๋ยวนี้การเข้าลี้ภัยในพระเจ้า
當我哋喺神嘅裏邊避難所，
คือทุกอย่างที่เราเกิดปัญหาต้องเข้าหาพระเจ้า
就係我哋發生咩事都好，我哋都要去揾神，
มนุษย์มีขีดจำกัด
因為人呢有限制，
แต่พระเจ้าไม่มีขีดจำกัด
但係我哋嘅神冇限制，
เดี๋ยวนี้การไว้วางใจพระเจ้านั้นทำให้เราเติบโตมากขึ้น
所以我哋去依靠神或者放心喺神，令到我哋去長大，
และเราจะกลายเป็นคนที่ใช้การได้
我哋就會可以俾神使用，
เป็นภาชนะที่พระเจ้าพอพระทัย
我哋好似器皿係俾神使用，
ในสดุดีบทที่
神會喜悅。
40ข้อที่
喺詩篇40章第4節嗰度講，
4คนใดที่วางใจในพระเจ้าก็เป็นสุข
邊一位係依靠神就係得到平安。
เพราะการวางใจพระเจ้าจะนำความสุขมาให้กับชีวิตของเรา
所以我哋依靠神咧，就係令到我哋會得到平安同埋開心。
ในสดุดีบทที่56
詩篇56章
ข้อที่3กล่าวว่า
第3節嗰度講，
เมื่อข้าพระองค์กลัว
當我哋驚，
ข้าพระองค์วางใจในพระองค์
我都會
เพราะทุกครั้งที่เราเกิดความกลัว
靠著神。當我哋驚害怕，
เราต้องวางใจในพระเจ้า
我哋要去放心俾神，交俾神。
วิธีที่วางใจพระเจ้า
啊，就有個方法係交俾，即係放心神咧，
คืออธิษฐาน
就係祈禱。
การอธิษฐานแสดงว่าเราไว้วางใจในพระเจ้า
當我哋去祈禱嘅意思就係話我哋係依靠神，係放心係俾神。
เรามั่นใจว่าพระเจ้าจะช่วยเราได้
我哋肯定話神會幫到我哋。
ในพระเจ้า
啊，喺神裏邊，
ผู้ที่ข้าพระองค์สรรเสริญ
啊，我哋去讚美神。
ข้าพระองค์วางใจอย่างปราศจากความกลัว
我靠依靠你，因為我唔害怕啦。
เนื้อหนังจะกระทำอะไรแก่ข้าพเจ้าได้
肉體咧冇去做得啲乜嘢。
ดังนี้เมื่อเรามีความไว้วางใจในพระเจ้า
當我哋去依靠神，
กิจการเนื้อหนังจะต่อสู้เราไม่ได้
啊，肉體咧冇可以同我哋去打，即係好似鬥鬥。
ในสดุดีบทที่62ข้อที่8
詩篇62章第8節，
ประชาชนเอ๋ย
神個民，神個子民啊，
จงวางใจในพระองค์ตลอดเวลา
仲要去倚靠神，常常都係倚靠神。
จงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์
你可以有啲問題，你可以自己即係講出嚟。
พี่น้องนึกถึงใครที่ระบายความในใจกับพระเจ้า
啊！大家諗起邊一位，當佢係同神即係心裏邊有事咧，就同神講咧。
มีผู้หญิงคนหนึ่งไปนั่งระบายความในใจกับพระเจ้า
因為有一位女婦女，佢去神個面前嗰度，即係喊出嚟求同神講，嗰個女人叫咩名？
ผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไร นางฮันนา
就叫啊，中文我就唔知，叫漢娜。
นางฮันนาได้ระบายความในใจกับพระเจ้า
啊，漢娜佢有同神講，喺神嗰度面前喊呼喊。
ถึงแม้ว่า สถานการณ์รอบข้าง
啊，佢即係環境啊，環境裏邊
ทุกคนดูว่าเธอเป็นคนที่พระเจ้าสาปแช่ง
啊，嗰個睇到嗰個咧，嗰時係俾神咒詛。
เพราะว่าผู้หญิงในยุคพระคัมภีร์ถ้าใครไม่มีลูกถือว่าพระเจ้าสาปแช่ง
因為聖經啊，當聖經個時代講咧，邊一位女士咧唔生 BB 咧，就係俾神咒詛啦。
เธอระบายความในใจกับสามี
啊，當佢同丈夫講，
เธอก็ถูกสามีว่ากลับมา
啊，丈夫都係鬧
เธอต้องรออย่างน้อย3 เดือน
佢，要等3個月後。
เพราะในยุคพระคัมภีร์พระเจ้าสั่งว่าผู้ชายจะต้องพาครอบครัวไปนมัสการพระเจ้าที่เมืองชิโล
啊，因為聖經啊嗰時代咧就係話，當即係丈夫咧要帶女士或者帶太太咧去嗰個地方叫示羅咧去敬拜神，
เธอต้องรอคอยเวลานั้น
佢要等來嗰個時間。
แต่ตอนนี้เราไม่ต้องรอคอย
但係而家我哋唔使等㗎。
เราสามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ทุกเวลา
我哋可以去敬拜神，
เราสามารถระบายความในใจพระเจ้าทุกเวลา
時時刻，我哋可以對神同神講我哋嘅心事，
เพราะพระเจ้าอยู่กับเรา
因為神同我哋同在。
เห็นไหมครับ
阿們。
เพราะอยากหนุนใจซึ่งกันและกัน
所以想鼓勵大家。
ผมไม่ทราบว่าพี่น้องมีปัญหาอะไรบ้าง
我唔知大家有冇發生咩問題係自己個即係有問題啦。
ไม่มีใครไม่มีปัญหา
因為冇邊一位係冇問題。
ตั้งแต่กษัตริย์ยันขอทาน
皇帝都仲到皇帝到乞兒都係有問題，
ทุกคนมีปัญหาด้วยกันทั้งนั้น
每一個人都有問題，
แต่เรามีสิทธิพิเศษ
但係我哋有權柄，
เพราะพระเจ้าอยู่ในเรา
因為神同我哋同在，
พระเจ้าจะช่วยเรา
神可以幫我哋，
แต่เราต้องไว้วางใจในพระเจ้า
但係我哋要依靠神，
ให้เราอธิษฐานด้วยกัน
我哋一齊祈禱。
สาธุการแด่พระบิดาเจ้า
多謝天父，
ลูกขอบคุณพระองค์
我感恩，
ที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาต่อเรา
因為你係憐憫我哋，
ขอทรงโปรดยกโทษและให้อภัย
求你父
หากการดำเนินชีวิตของเรา
如果我哋嘅生活
ขาดความไว้วางใจในพระองค์
冇去依靠你，
ขอทรงเปลี่ยนแปลงจิตใจของเรา
我求你改變我哋，
ขอทรงสร้างใจเราขึ้นมาใหม่
我求你係建立我哋，
ขอทรงบรรจุพระธรรมของพระองค์
我求你俾你個話語喺擺喺我心個裏邊，
ไว้ในจิตใจของเรา
擺喺個心裏邊。
ขอเจิมเราด้วยเถิด
我求你係俾我哋，
ขอพระวิญญาณนำเรา
求聖靈帶領我哋。
นับแต่นี้ต่อไป
今日
เราขอมอบชีวิตของเรา
我會交晒俾我哋嘅生命俾你，
ไว้ในการทรงนำของพระองค์
求你帶領我，
ไว้วางใจในพระองค์
求你俾我哋係依靠你，
ข้าพระองค์ทั้งหลาย
我哋
ขอบคุณพระองค์
好多謝你，
ทูลต่อพระองค์
祈禱，
ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า
祈禱奉主耶穌基督聖名
อาเมน
祈求，阿們。
อาเมนขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเรายิ่งใหญ่ไหมครับพี่น้องต้องเผาเครื่องหอมบูชาทุกวัน
我哋嘅神好偉大，所以每一日我哋都要獻祭
เราต้องเตือนตัวเองว่าเราเป็นปุโรหิตของพระเจ้า
俾人。我哋要提醒自己，我哋都係神個祭司。
ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ใส่ชุดเหมือนปุโรหิตในยุคของพระคัมภีร์
可能我哋唔係着好似祭司嗰個服啦，衣服，
แต่เราต้องถวายเครื่องบูชา
但係我哋都要去獻祭壇俾神。
ต่อพระเจ้า เอเมนไหมครับเอเมน
阿們。
พระเจ้าเรายิ่งใหญ่
我哋嘅神係偉大。
เรามาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าผู้มีพรด้วยกัน
我哋一齊唱三一頌。
นะครับ สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน ขอบคุณพระเจ้า
阿們，感恩，多謝。 <laughs> 忘記咗嗰個歡。